โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับจัดไปครับค่าย PP ครับเกมนี้เพื่อนๆต้องรอดูแล้วล่ะนะครับดูกันที่ว่าจะจำเกมนี้กันได้หรือไม่ครับเป็นเกมที่ ผมว่าส่วนตัวนะครับผมชอบนะครับ มานี่ครับ จัดไป ดากอนดากอน ดาโก เอามาครับเพื่อนๆ นะครับขอซื้อฟรีปินเหมือนเดิมผมจะไม่กดนะเกมค่าย PP เนี่ย นะครับเน้นซื้อฟรีนะครับ ลองดูครับ เขาเข้ามา 30K ซื้อเลยครับ 30K ครับในช่วงเวลานะครับ บ่าย 2:32 นาทีเอา จัดไปครับวันนี้นะครับ รอดหรือไม่ครับรอดหรือไม่ครับ โบนัส4ตัวคิดเอากว่าแม่งจะเข้า นะครับไป โอเค โอเคคูณมาคูณมา วายน้อยไปว่ะ วายน้อยไปหน่อย โอ้โหมาดิ สปิน7อ่านเข้าแล้วไม่เข้าแล้ว จะบอกนะหมดแล้ว วายน้อยครับ น้อยมาก นะครับวันนี้ดูทรงแล้วตึงแน่เลยตึงมือแน่เลยนะครับตัวปริศนานะครับ30นะครับ เอามาวาย3ครับ ดีหรือเปล่าวะรอบนี้ 3,600ครับ โอเคดอกนี้เท่าไหร่ครับเพื่อนๆแจ้งเกิดได้ไหมครับ หมื่นปะ 15,000ปะ ได้อยู่ได้อยู่เกินว่ะ 16,000ว่ะเอาว่ะเพื่อนๆถือว่าได้เล่นอยู่ครับ ถือว่าได้เล่นอยู่ครับเพื่อนๆยังเหลืออีกกี่หมุนมาเนี่ยอีก3หมุนสุดท้ายแล้วด้วย โอเคดอกนี้คูณ2มาเลยครับพ่นไฟ เห็นไหมครับไม่แย่ครับเพื่อนๆบวกง่ายๆสำหรับค่าย PP เวลาที่บอกไป นะครับบอกเลยแม่ว่าแม่งโคตร firm ครับเพื่อนๆรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับอยู่ทางด้านล่างนะครับเห็นไหมเม็ดเดียวผมเลิกได้แล้วครับ ไม่ต้องอยู่กันนานเลยนะครับไม่ต้องอยู่กันนานเม็ดสุดท้ายครับ เม็ดสุดท้ายก็ยังแจ้งเกิดอยู่ครับโอเค นี่ big win บางๆครับเพื่อนๆเห็นไหมครับไม่แย่นะครับไม่แย่นะครับสำหรับเกมค่าย PP ครับ โอเคบวกเกือบ 60K ครับ ในระยะเวลาแค่3นาทีเท่านั้นครับ เห็นไหมครับ แล้วจะถามว่าเฮ้ยถ้าแตกอีกขอจัดเพิ่มอีกได้ปะ ส่วนตัวผมไม่เอาแล้วนะครับพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่นะครับเลิกให้เป็นเย็นให้ได้ครับ วันนี้เอาเข้ามา 30K เอาออกเกือบ 60K ในระยะเวลาแค่3นาทีครับเอาอย่างนี้แคปรูปนี้มานะครับ10ท่านแรกรับไปคนละ200ละกันนะครับโอเคประมาณนี้รายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่าง ขอเน้นย้ำครับพื้นฐานอยู่ในพื้นฐานลิขสิทธิ์แท้นะครับยังไงก็บวกครับโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับไปละไอเวนแยกย้าย แตกสุด